พึงพากันตั้งใจ ให้ดี ใจมันจะตั้งอยู่ได้ก็อาศัยสติ ระลึกเข้ามา อย่าระลึกส่งออกไป มากำหนดรู้ ว่าตนนั่งอยู่อย่างไร นี่ต้องกำหนดรู้อาการของกายก่อน เมื่อรู้อาการของกายนั่งอยู่อย่างไรแล้ว ก็จึงระลึกเข้าไป หาใจโน่นมานี่ <coughs> ก็จึงไปควบคุม จิตนั้นให้ สงบอยู่ให้ตั้งอยู่ในปัจจุบัน จิตนี่มันจะตั้งอยู่ได้มันอาศัยสติแท้ๆแหละ ถ้าไม่มีสติขาดสติแล้ว จิตนี้ย่อมเลื่อนลอย ย่อมตั้งมั่นอยู่ไม่ได้ คนจะเสียคนก็เพราะ ไม่ฝึกสติสัมปชัญญะ ให้กำกับอยู่กับกายกับใจนี่แหละ คนใจเลื่อนลอยแล้วมักจะไปทำชั่ว ถูกตัณหามันฉุดคล้าเอาไป ห้ามจิตตัวเองไม่ได้เพราะไม่เคยฝึกสติทวนกระแสจิต เข้ามาเลย มีแต่ส่งออกไป ไม่มีทวนเข้ามา เพราะฉะนั้นมันจึงห้ามจิตไม่ได้ คนผู้ที่ห้ามจิตตัวเองได้ เพราะว่ามันทวนกระแสจิตเข้ามา เสมอเสมอ เมื่อมันทวนกระแสจิตเข้ามานี่มันก็ชำนาญแล้วบัดนี้ เมื่อมีเหตุอะไร มาถึงเข้า สติมันก็วิ่งเข้าไปหาจิต ได้ทันทีห้ามจิตไว้ได้ทัน ความเคยชินเนี่ย เรื่องที่ควรจะให้ เกิดความกลัวอย่างรุนแรงมันก็ไม่กลัว เรื่องที่จะให้เกิดความโกรธอย่างรุนแรงมันก็ไม่โกรธ เมื่อมันห้ามจิตได้ เรื่องที่จะให้เกิดความโศกเศร้าเสียใจก็ไม่โศกเศร้าเสียใจ เมื่อมันห้ามจิต ได้แล้วมันก็พิจารณาทัน พิจารณาได้ ก็พิจารณา เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง เมื่อมันไม่เที่ยงแล้วจะให้มันคงที่อยู่ได้อย่างไร จะไม่ให้เขาสรรเสริญได้เหรอ จะไม่ให้เขานินทาจะไปได้ที่ไหน ถึงฤดูร้อนจะไม่ให้อากาศมันร้อนจะได้หรือ ถึงฤดูหนาวจะไม่ให้อากาศมันหนาวเย็นอย่างนี้มันบังคับไม่ได้เลย คนเราถึงเวลามันจะเจ็บป่วยไข้ มันก็บังคับไม่ได้อีกเหมือนกัน มันก็เจ็บลงป่วยลง ถึงกาลเวลามันจะเฒ่าแก่ชรา มันก็เฒ่าแก่ชราลง ถึงเวลาตายก็ต้องตาย เมื่อมันถึงเวลามาแล้วมันเป็นไปตาม หน้าที่ของมันสังขารทั้งหลาย ว่าแต่เรามาฝึกจิตนี่นะให้มันตั้งมั่นลงไป อย่าให้มันหวั่นไหวไปตามสังขาร คือสภาพที่ปรุงแต่งต่างๆหมดนั้นนะที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วแปรปรวนหวั่นไหวไป นั่นเป็นเรื่องของสังขาร เรื่องของจิต มีหน้าที่จะต้องตามรู้เท่า สังขารเหล่านั้น จิตจะรู้เท่าได้ก็เพราะฝึกให้มันหนักแน่น ให้มันตั้งมั่นลงไป มีสติสัมปชัญญะควบคุมจิตได้ ห้ามจิตได้ <coughs> มีขันติความอดทนเป็นยอดอยู่ในใจ นั่นแหละมันถึงจะไม่หวั่นไหวไปตามสังขารนั่น ท่านจึงเรียกว่ารู้แจ้งหรือว่ารู้เท่า รู้แจ้งว่ามันไม่ใช่ของเรา ก็จึงไม่ควรหวั่นไหวไปตามมัน บุคคลผู้ที่ไม่เคยคิดไม่เคยพิจารณา ไม่เคยสอนตัวเอง อย่างนี้นี่มันก็หวั่นไหวไปตามแหละ <coughs> เมื่อเวลาสังขารอันนี้มันวิบัติแปรปรวนไป เมื่อมันหวั่นไหวไปแล้วมันก็เกิดเป็นกิเลสตัณหาสารพัด มันเกิดความอยากขึ้นมาอยากให้ร่างกายเป็นอย่างนั้นอยากให้ร่างกายเป็นอย่างนี้ อยากให้ไม่ตายง่าย อะไรต่ออะไรมันเกิดตัณหาขึ้นสารพัดแหละบัดนี้ เมื่อมันไม่เป็นไปตามใจหวังแล้วก็เศร้าโศกเสียใจ คับแค้นใจ พร้อมกับความกลัวความสะดุ้งหวาดเสียว ต่อความตาย ชีวิตของบุคคลผู้ประมาท ผู้ไม่ฝึกตนน่ะมันก็จบลงด้วย ความเศร้าโศกเสียใจ ความสะดุ้งหวาดกลัว นั่นแหละ ไม่ใช่อื่นไกลอะไรโทษที่ไม่ฝึกตนน่ะ ให้พากันตื่นตัว ให้เข้าใจ ไม่ว่าการไหนๆต้องควบคุมใจตัวเอง ต้องตามรักษาตัวเอง ให้เป็นปกติ ไม่ใช่จะมารักษาตัวแต่เวลา นั่งสมาธิภาวนา เท่านี้ เวลานอกจากนี้ออกไปก็เตรียมตัวอยู่เสมอ คอยระมัดระวังจิตใจตัวเอง อยู่อย่างนั้น ทำไมยังได้ให้ระวัง ก็ระวังสิตนยังละความหลงไม่หมด ถ้าไม่ระวังอย่างนั้นหน่อยเผลอๆมันก็หลงไปอีกแล้ว หลงไปทางเก่านั่นแหละ จิตมันเคยผูกพันกับสิ่งใดมาแต่ก่อน มันก็พุ่งไปหาสิ่งนั้น มันก็ไปผูกพันอยู่กับสิ่งนั้นอีก เนี่ยสิ่งที่มันไปผูกพันอยู่นั้นเป็นของไม่เที่ยง เมื่อมันไม่เที่ยงแล้วมันก็ไม่เป็นไปตามใจหวัง ก็เป็นทุกข์ ก็อย่างนี้แหละเรื่องของชีวิตจิตใจอันนี้ เมื่อไม่ฝึกฝนอบรมนะ มันก็แปลสภาพไปอย่างนั้นแหละ ไม่คงที่อยู่ได้ ไม่ว่า คนประเภทใดๆทั้งหมด สุดท้ายก็ต้องมาฝึกจิตใจนี่แหละ ผู้ใดไม่ฝึกฝนจิตใจนี่ ผู้นั้นแสดงว่ายังไม่พ้นจากทุกข์ง่ายๆยังไม่ใกล้ต่อทางพ้นทุกข์ ยังอยู่ห่างไกลมาก ยังเป็นผู้ประมาทมัวเมาอยู่ เมื่อคนเราไม่รู้จักทุกข์ ทุกข์มันก็ตามบีบคั้นเอา ให้ดิ้นรนกระสับกระส่ายไปในสงสารอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่รู้จักเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกข์ก็ดับไม่ได้สักที มีแต่สร้างมันขึ้นอยู่อย่างนั้นนะ บุคคลผู้เกียจคร้าน ชอบหลับชอบนอน อันนี้ยิ่งเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ใหญ่โต ทำความดีอะไรก็ไม่ได้ สติปัญญาก็ไม่มี พระพุทธเจ้าจึง ชักอดีตนิทาน ของพระองค์มาเล่าให้ พุทธบริษัททั้งหลายฟัง ตั้งแต่อดีตกาลมานู่น ในบ้าน ครอบครัวหนึ่ง มีวัวผู้อยู่สองตัว คือน้องกับพี่ วัวสองตัวนั่นนะ แล้วก็มีหมูอยู่ตัวหนึ่ง บัดนี้แต่ละวัน เจ้าของเราอาหารมาเลี้ยงหมู ให้ได้กินอิ่มน้ำสำราญ บัดนี้หมูนั่นกินอิ่มแล้วก็นอนสบาย ไอ้วัวตัวน้องนั่น เห็นหมูสบายอย่างนั้นก็เลยพูดกับวัวตัวพี่ แหมหมูตัวนี้มันสุขสบายเหลือเกิน มันไม่ได้ทำงานอะไรเลย ถึงเวลาแล้ว มันก็ร้องเรียกกินอาหาร เจ้าของก็เอาอาหารมาให้กิน เมื่อมันกินอิ่มแล้วมันก็นอนสบาย ไอ้เรานี่สิ เอาแต่หญ้าแห้งๆนั้นมาให้กันกิน แล้วก็ถึงเวลาลากเกวียนก็เอาไป ลากเกวียน ลากไม้ซุง หนัก แสนหนัก เหนื่อยก็เหนื่อย แล้วอาหารก็ไม่ได้กินดี ไปไหนก็ไม่ได้ไปมีแต่มัดจ้องกันอยู่อย่างนี้ ฝ่ายวัวตัวผู้พี่ก็พูดกับน้องว่า ธรรมดาเราเกิดมาเป็นสัตว์เราก็อยู่ ใน ใต้บังคับบัญชาของคน อย่าไปเดือดร้อนไปเลย เราต้องอดต้องทนเอา เขาให้อย่างไรเราก็กินอย่างนั้นแหละ อย่าไปทะเยอทะยาน มันไม่ดีว่างั้น ไอ้หมูตัวนั้นน่ะคอยดูสิ เขาเอาอาหารดีๆมาเลี้ยงมาปนปือมันน่ะ เขามีความหมายนะ เขาต้องการเนื้อมันต่างหากวะ คอยดูนะไม่นานนะ สักหน่อยนี่จะถูกเชือดคอแล้ว อยู่มา เจ้าของบ้านนั่น มีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง วันนี้ก็มีทางญาติของเจ้าบ่าวมาสู่ขอ ก็เลยจัดการแต่งงานกันขึ้น ก็จับหมูตัวนั้นแล้วไปเชือดคอ ชำแหละเนื้อเอาเลี้ยงแขก ในงานแต่งงานนั้น ตัวผู้พี่ก็จึงได้พูดกับน้องนั่นถูกคำของพี่ไหม นี่แหละเราจะไปดิ้นรน บุคคลผู้เห็นแก่ปากแก่ท้องแล้ว มันก็จบชีวิตลงด้วยการตายโหงอย่างนั้นแหละ <coughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อันบุคคลเกียจคร้าน ทำการงาน อย่างนี้เนี่ยกรรมมันจะตกแต่งให้ไปเกิดเป็นหมู ผู้ใดไม่เกียจคร้านทำการงาน ตามหน้าที่ของตน หมายถึงการกระทำการงานที่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น เช่นนี้มันก็เป็นบุญเป็นกุศล มันจะส่งผลให้ไปเกิดในที่ดีมีความสุข บุคคลใดไม่คิดอิจฉาเบียดเบียนบุคคลผู้อื่นและสัตว์อื่น ไปเกิดชาติใดภพใดก็ชีวิตนั้นไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่มีศัตรู ชีวิตย่อมราบรื่น ย่อมมีอิสระเสรี อยู่ในตัว พระพุทธเจ้าได้ทรงเล็งญาณส่องสัตว์โลกทั้งหลาย ได้รู้แจ้งสัตว์โลกทั้งหลาย มีความเป็นอยู่มีอาการแตกต่างกัน ดังกล่าวมานี่ ก็ด้วยอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่สัตว์ทั้งหลายทำเอาไว้ ไม่ใช่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในสากลโลกไปดลบันดาล ให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขเป็นทุกข์ เจริญขึ้นเสื่อมลงอะไรพวกนี้ไม่ใช่ฮะ อันนั้นมันเป็น ลัทธิอื่นที่เขาเห็นกันอย่างนั้นน่ะ แต่ลัทธิในพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้า ทรงรู้แจ้งแล้วไม่ใช่ ทรงรู้ว่าไม่ใช่อะไรมาบันดลบันดาล ให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขเป็นทุกข์ ทรงรู้แจ้งว่า มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ มันขึ้นอยู่แก่การกระทำ ของเขาต่างหาก เขาทำกรรมดีกรรมชั่วอย่างไรกรรมดีกรรมชั่วมันก็ตามให้ผลเป็นสุขเป็นทุกข์ ไปตามลักษณะของกรรมนั่นๆจะพึ่งอำนวยผลให้ อันนี้นับว่าเป็นความจริงเลยทีเดียวเลย อ้าวมีเหตุผลอย่างไรจึงว่าเป็นความจริง ก็เหตุผลที่ว่าคนเราเกิดมาในโลกนี้ มันมีชีวิตเป็นอยู่ไม่เหมือนกันนี่ มีชีวิตเป็นอยู่ไม่เหมือนกัน บางคนก็มี รูปสวยรูปงามผิวพรรณผุดผ่อง ทั้งบริบูรณ์ด้วยโภคะสมบัติ ลาภยศสรรเสริญอันใดก็เพียบพร้อม เกิดก็ไปเกิดในตระกูลสูง แล้วทั้งมี ความเฉลียวฉลาด ศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้อะไรก็ได้ดีคล่องแคล่วดี เฉลียวฉลาดมาก เอาบางคน มีรูปร่างขี้ร้ายขี้เล ทั้งก่ำทั้งดำ แล้วก็ทั้งเป็นคน ไปเกิดในตระกูลต่ำ ยากจนคนแค้น ต้องเที่ยวขอทานเขากินหรือว่าต้องรับจ้างแบกหาม หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน นำไม่ซ้ำบางคนยังไม่ อายุยังไม่ถึงอายุไข ตายซะแล้ว สติปัญญาอะไรก็ไม่มี บางคนเกิดมาแล้ว ไม่ทันไรก็โรคภัยมาเบียดเบียนแล้ว ร่างกายไม่สมบูรณ์ เลี้ยงตัวเองก็ไม่ไหวต้องอาศัยญาติเป็นอยู่ หรืออาศัยเที่ยวขอทาน กับผู้มีใจบุญทั้งหลาย ประทังชีวิตไปวันๆ บางคนก็มี รูปร่างสวยงามพอประมาณ มีทรัพย์สมบัติพอประมาณ มีอายุยืนยาวพอประมาณ มีสติปัญญาพอประมาณ มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนไม่มาก อันทั้งหมดนี้นะ ที่ความเป็นอยู่ของคนเรามันแตกต่างกันนะ ก็เพราะแต่ชาติก่อนโน้นต่างคนต่างทำกรรมดีกรรมชั่วมาไม่เหมือนกันเลย จริตนิสัยก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็ราคะจริต เป็นคนเจ้าชู้มากๆในกาม ทำบาปเพราะกามคุณนั่นแหละ บางคนก็โทสะจริต ชอบโกรธง่าย ชอบผูกพยาบาทจองเวรผู้อื่น ทำบาปเพราะ ความโกรธนั่นแหละ บางคนก็โมหะจริต เป็นคนหลง เป็นคนเมา เป็นคนไม่มีสติปัญญา หลงหลงเมาเมาไปอยู่นั่นแหละ ไม่รู้ผิดรู้ถูก ไม่รู้ดีรู้ชั่ว บางคนก็เป็นศรัทธาจริต เชื่อง่ายงมงาย ไม่ได้พิจารณาตรีตรองด้วยปัญญาของตน ก่อนที่จะเชื่อนั่นนะเรียกว่า ใครว่าดีก็เชื่อไปตาม ใครว่าชั่วก็เชื่อไปตาม ใครว่าผิดว่าถูกอะไรก็เชื่อไปตามเขา บางคนก็เป็นคนเจ้าความคิดวิตกวิจารณ์ บางคนก็เป็นคนรู้มากรู้หลาย แต่ว่าใช้ความรู้นั้นไปทำชั่ว จริตทั้งหมดนี่แหละ ถ้าหากว่าไม่ฝึกฝนอบรม ให้จิตใจตั้งมั่นมีสติปัญญาแล้ว ก็มักจะไปทำชั่วแหละ บุคคลผู้มีจริต ที่เกิดมาในโลกนี้มีจริต6ประการนี้ แต่ว่าในจริต6ประการนั้น ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่ง มีกำลังมากกว่าเพื่อน แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็มากไปด้วยราคะ อย่างนี้แหละบางคนก็มากไปด้วยโทสะ บางคนก็มากไปด้วยโมหะ บางคนก็มากไปด้วยศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใสแต่ว่าขาดปัญญา ไม่เท่ากัน กิเลสในใจของคนเรานี่นะ แล้วก็ไม่อย่างเดียวกัน ก็เพราะเหตุนั้นการทำความชั่วมันก็จึงไปคนละอย่างกัน บัดนี้เมื่อฝึกฝนอบรมจิตใจได้แล้ว การทำความดีก็เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน ยิ่งกว่ากันหย่อนกว่ากัน ดังนั้นเมื่อกรรมมันให้ผล มันจึงมีความเป็นอยู่และเป็นไป แตกต่างกัน ไม่เหมือนกัน อันนี้แหละ ที่พระพุทธเจ้าทรง แสดงว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆไป เราต้องสันนิษฐานดูเหตุผลต่างๆเหล่านี้ จะเป็นเหตุให้เราเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจริงๆ แล้วเมื่อบุคคลใดอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้ว มันก็จะมีบทสรุปได้เลย สรุปว่า บุคคลใดเป็นผู้ที่ไม่ประมาท เมื่อมาพิจารณาเห็นว่าอัตภาพร่างกายนี้เป็นของไม่ยั่งยืน เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย หมดเหตุหมดปัจจัยแล้วก็ต้องแตกดับทำลายไป รู้ตัวอย่างนี้แล้วก็รีบเร่งใช้กายวาจาใจนี้ ประกอบกุศลคุณงามความดีเข้าไป ขยันหมั่นเพียร ผู้ครองเรือนก็ต้องขยันในหน้าที่การงานการครองเรือนให้มันเจริญรุ่งเรืองไป ให้เต็มความสามารถของตนของตน ผู้เป็นนักบวชก็พยายาม ฝึกตนของตนให้มันเข้มแข็งในทางปฏิบัติ บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาให้บริบูรณ์ขึ้นในตน พยายามละกิเลสให้มันเบาบางไปเรื่อยๆ ก่อนชีวิตนี้จะแตกดับทำลายไป เพราะถ้าหากว่ากิเลสนี้ยังไม่หมดตราบใด เกิดไปชาติใดกิเลสนี้มันก็บนดลบันดาลให้ไปทำดีบ้างทำชั่วบ้าง ทำ บันดาลให้จิตใจ เกาะข้องอยู่ในโลกอันนี้ ไม่เบื่อไม่นาย ตายแล้วก็เกิดอีกเกิดมาแล้วก็แก่เจ็บตายอีกอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าบุคคลใดไม่คิดที่จะละกิเลสนี้ให้ หมดไปสิ้นไปจากจิตสันดาน ฉะนั้นอันนี้เรียกว่าเป็นข้อคิดข้อธรรมะที่ แนะนำสั่งสอน ให้ พากันเอาไปคิดไปตรอง ถ้าเห็นว่าเป็น ความจริงหรือเห็นชอบตาม อย่างนี้แล้วก็อย่ามัวเมาประมาท พึ่งพากัน รีบเร่งฝึกตนของตนเข้าไป ทำลายกิเลสในหัวใจนี้ให้มันเบาบางไปเรื่อยๆอย่าไปสะสม ให้มันมากขึ้น เมื่อไปสะสมกิเลสให้มากขึ้นเท่าใดทุกข์มันก็มากขึ้นเท่านั้น ทุกข์ทางใจนั่นแหละ กิเลสมากขึ้นไปเท่าใด มันก็ นำดวงจิตนี้ไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ถ้าหากว่าไปยึดเอากรรมชั่วไว้ กรรมชั่วมันก็พาให้ไปเกิดในทุคติภูมิ อันภูมิเป็นไปเพื่อทุกข์เพื่อทนทรมาน แต่ถ้าหากว่าจิตใจมันยึดกรรมดีนี่เป็น ที่พึ่งที่ระลึกไว้ก็ยังชั่วหน่อย กรรมดีนี่จะได้พาไป เกิดในที่สุขสบาย ในสถานที่เจริญรุ่งเรือง ที่ท่านกล่าวว่าสวรรค์ หมู่นี้ หรือถ้าเกิดใน โลกมนุษย์นี่ก็จะไปเกิดในตระกูลสูง จะเป็นคนผู้ดีมั่งมีสีสุขมีสติปัญญาเหนือคน เช่นเป็นพระราชามหากษัตริย์หรือเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอะไรพวกนี้ หรือว่าได้ออกบวชได้พบพุทธศาสนา เห็นโทษในกามคุณแล้วออกบวช บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาให้บริบูรณ์แล้วก็ได้สำเร็จอรหัตอรหันต์พ้นทุกข์ ถึงสุขอันยอดเยี่ยมคือพระนิพพานไป ทั้งหมดนี้เกิดจากความหมั่นความขยัน เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้ว บุคคลผู้ที่ยังง่วงอยู่ในโลกนี้ จมอยู่ในทุกขติภูมิมีนรกเป็นต้นดังกล่าวมา เกิดจากความเกียจคร้านความประมาท ความไม่ทำการงาน เกิดมาแล้วไปเที่ยวจี้เที่ยวปล้นเที่ยวหลอกลวงผู้อื่นเป็นอยู่ อย่างนี้แหละ หรือไปเที่ยวขอทานเขากินไม่ได้ทำความดีอะไร ทำแต่บาป เพราะนั้นบาปกรรมมันก็ฉุดคล้าไปสู่สถานที่ทุกข์ยากลำบาก อย่างนี้แหละคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นนะ เมื่อผู้ใดได้สดับตรับฟังอุบายแห่งธรรมะ ดังแสดงให้ฟังมานี้แล้วขอให้พากันตื่นตัว อันนี้พูดตามความจริง ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นะ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ความจริงมันก็เป็นความจริงอยู่อย่างนี้แหละ ดังแสดงมา